สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ สมาชิกเพจเรื่องของกูรู ผมไก่วิทยวัฒน์กับรายการกูRu on tour อี พี นี้ครับเป็น อี พี Special ผมจะเข้าไปกราบสวัสดีปีใหม่ ท่านนายกสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทย ป๋าพยัพคำพันธ์เพื่อขอพรให้กับสมาชิกเพจเรื่องของกูรูทุกท่านเลยนะครับ เราเข้าไปพร้อมกันเลยครับ ในวาระต้อนรับปีใหม่ ผมด้วยความรักและเคารพป๋ามาตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลประทานพรสัพพมงคลให้ป๋าและครอบครัว มีความสุขสมปรารถนา เป็นเสาหลักเป็นพี่ใหญ่ให้น้องๆทุกคนตลอดไปครับป๋าครับ
เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ ผมพยัพคำพันธ์ครับ นับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ พี่น้องที่ติดตามรายการนะเพจของกูรูพี่น้องครับ วิชาความรู้ทุกคนย่อมเกิดได้ทุกแขนง จะเรียนหนังสือจะจบมหาวิทยาลัยต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามแต่นี่คือวิชา แต่วิชาเรื่องพระเนี่ยนะฮะมันเรียนไม่จบครับติดตามเพจนี้นะครับนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านจะได้ความรู้ในเชิงวิชาการแล้วก็ไปทำบุญกันนะครับ ในปีใหม่นี้ครับขอทุกคนที่ติดตามเพจนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญครับนึกหวังสิ่งใดสมความปรารถนานะครับ ด้วยรักจากผมพยัพคำพันธ์ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับป๋าครับ